ฟีฟายหนังสั้นตอนเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดให้เสียงภาษาไทยโดยพี่เพิ่มสุดหล่อ ผม มีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง สนิทกันมาก เราโตมาด้วยกัน ตั้งแต่ยังเด็ก เล่นด้วยกัน เรียนด้วยกัน แอบส่องสาวด้วยกันด้วย ผมว่ามันเป็นเพื่อนรักของผมคนหนึ่งเลยล่ะ
Okay.
แต่แล้ววันหนึ่ง ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด ซึ่ง มันทำให้ความเป็นเพื่อนของเรานั้นน่ะ เปลี่ยนไปตลอดกาล ว่าไงเธอไปไหนมา
อ๋อเราไปเสริมสวยมา
จะเสริมหรือไม่เสริมอ่ะก็สวยเหมือนเดิมแหละ
อืมไอ้เต้าบ้า
เฮ้ยเลิกน่ารักได้แล้วเดี๋ยวคนอื่นก็หลงหมดหรอก
Wow.
นั่นแฟนนายเหรอ
Nope.
ใช่ครับเพื่อนทำไมหรอ ขาวดีอุ๊ย เฮ้ยเฮ้ยพูดอะไรระวังหน่อยดิเพื่อนนี่แฟนเรานะ
Okay.
ลูกปืนไม่มีตาพูดจาระวังปากด้วย
Wow.
ก็แค่แซวว่าแฟนนายน่ารักดี
น่ารักก็รักสิ
อีผีปอบพูดอะไรอ่ะ
หยอกเล่นน่ะ
Okay.
โอเคเพื่อนเดี๋ยวเราไปหาหญ้ากินละอุ๊ย เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินละ เจอกันเพื่อน แฟนมันแจ่มจังวะแบบนี้ต้องลองจีบซะหน่อยละมั้งอ่ะหืย นี่เธอวันเนี้ยเราไปดูเส้นขอบฟ้ากันนะ
ไปดูพระอาทิตย์ตกดินก็พอแล้วเธอ
เฮ้ยบรรยากาศโรแมนติกแบบเนี้ยพวกคนโสดอ่ะคงจะไม่มีโมเมนต์แบบนี้หรอกเนอะ
เธอเดี๋ยววันนี้เขารีบกลับหน่อยนะพอดีเขาต้องไปซื้อน้ำปลาให้แม่อะ
โอ้โหวันก่อนก็ซื้อไปแล้วนี่ บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่ากินเค็ม
กินเค็มเป็นโรคไตใช่ไหม
Okay.
ถ้าไตเขาจะเป็นอะไรอ่ะก็คงจะเป็นไตหาหัวจาม
ไตหาหัวจามตามหาหัวใจ
ตามหาหัวใจ
อ่ะหือฉาบ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปละ
โอเคจ้ะเดี๋ยวพี่ไปส่ง
หาม
ณโรงภาพยนตร์ เฮ้ยวันนี้ต้องทำงานดึกอีกแล้วสินะ ผมทำงานเป็นพนักงานดูแลโรงหนังอะ
Okay.
เอาเฮ้ย สองคนนี้มาอยู่ด้วยกันได้ไงอะ
Wow.
ไหนแฟนบอกว่าจะกลับบ้านน่ะ
Nope.
ต้องมีอะไรแน่ๆเลย โอ้โหบอกรักกันด้วยอะ มันชักจะเกินไปแล้วนะ อย่าบอกนะว่าทั้งคู่แอบคบกันน่ะ ตามไปดูอีกหน่อยดีกว่า
Okay.
โอ้โหขับรถไปด้วยกันอีก ไอ้เพื่อนรักเองมันร้ายกาจมากมาแย่งแฟนเราได้ไงวะ
Nope.
เฮ้ย ทำกันได้ลงนะเพื่อน แต่ตอนเนี้ย พี่เพิ่มคงอกหักแล้วสินะ สามวันต่อมา แบบเนี้ยมันปล่อยไว้ไม่ได้แล้วมันต้องเคลียร์
Wow.
เฮ้ยไอ้เพื่อนเวรทำไมนายมาทำกับเราแบบเนี้ย นายมาแย่งแฟนเราทำไมวะ
Nope.
เฮ้ยเพื่อนใจเย็นก็แฟนเองมาชอบเราก่อนนะ
ตัวเองเขาขอโทษนะเพื่อนเธอคนนี้เขาดูหล่อกว่าและก็ดูเก่งกว่าเธออีกนะ เขาห้ามใจตัวเองไม่ไหว
หยุดพูดทั้งคู่เลยสีจะไม่ทน ไอ้เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเจ๋งจริงก็มาดวลกันแบบลูกผู้ชายดิวะ
Wow.
ใครเก่งกว่าก็ได้สาวไปโอเคปะ เฮ้ยไอ้สองอดีตพี่เป็นพลยิงหัวโนหนึ่ง เมื่อลูกผู้ชายต้องมาดวลยิงหัวกันในเกม Free Fire เอ็งกล้ามากนะเพื่อนที่มาแย่งแฟนเราอะ
Nope.
วันนี้แหละเดี๋ยวจะสั่งสอนเองให้ดู
Wow.
จะตบให้เองหางจุกตูดเลยเพื่อนเอ้ยมาเลย พี่ก็ไม่พี่ก็ไม่เฟี้ยวหรอกครับแค่เยี่ยวเป็นฟองมา เอ้ยมันตึงนะไอ้นี่มันตึงนะ มาดิ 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 เรียบร้อย ก็บอกแล้วไงไม่เฟี้ยวแต่เยี่ยวเป็นฟอง มาเลยเพื่อน
Nope. Nope.
เอ็งกล้ามากมามาแย่งแฟนเราเอ็งเอ็งกล้ามากมาแย่งแฟนเรา เรียบร้อยเป็นไงล่ะเพื่อนอืมอย่ามาแย่งแฟนเราอีกนะ เฮ้ย ฝีมือแบบนี้เหรอจะมาปกป้องผู้สาวอ่ะอืม มาดีมา บุรพาไม่ปลื้ม แตก แตก มา โอ้โห เรียบร้อยอืม คือแบบว่าถ้าเพื่อนเป็นคนดีอ่ะเพื่อนก็อย่ามาแย่งแฟนเราเลยมันไม่ดีรู้ไหมอืม
Okay.
เป็นเพื่อนกันตั้งแต่อนุบาลตั้งแต่รอนมรอนมโรงเรียนด้วยกันทำไมมาหักหลังกันแบบนี้เล่าตัวจะแตก โทษทีเพื่อนคมไปหน่อย นี่ไงล่ะ มาดิ เอาเฮ้ยโดนหัวไม่ตายเฮ้ยบัก คนยิ่งตึงๆกันอยู่คนคนยิ่งมีอารมณ์อยู่ฮะ เฮ้ย จี เอ็ม ไม่เป็นใจเลย หลบได้หมดผิวผิวจัดประหยัดจริง แต่อันนี้ต้องโดนลูกซองอ่ะดูละ
Okay.
โอ้โหนกตายสิบตัว ไม่ไงล่ะหัวนะหัวนะอืมนี่เพื่อนเวน เฮ้ยไม่อยากซ้ำศพมันเสียมารยาท
Okay.
เรียบร้อย นิ่ม มาดิ จะหนีไปไหนอะครับอืมตอนจีบสาวไม่เห็นหนีแบบนี้เลย ตอนจีบสาวไม่เห็นหนีแบบนี้เลย มาดิไม่ไง โอ้ เจอสาววิ่งเจอสาววิ่งเข้าหาเจอลูกปืนวิ่งหนีหางจุกตูด อุ้ย อุ้ยหลบได้นะหลบได้นะพิวนะพิวนะ มาดิ โอ้ย เรียบร้อยครับผม เจ็ดศูนย์นะครับอืมทีหลังก็อย่ามาแย่งแฟนเราอีกนะเพื่อน ถ้าเพื่อนแบบว่าฝีมือเพื่อนแบบปกป้องใครไม่ได้หรอกถ้าฝีมือเพื่อนเป็นแบบเนี้ย เฮ้ยไม่อยากจะพูดเยอะหรอกเจ็บคอ Very good จ้ะ เป็นยังไงล่ะทีหลังอ่ะก็อย่ามาแย่งแฟนคนอื่นอีกนะ นายทำกับเราเกินไปว่ะเพื่อน เฮ้ยขอโทษเพื่อนรัก เราไม่น่าทำกับนายแบบนี้เลยอะ เราผิดไปแล้วเพื่อน
เธอเรากลับมาคบกันเหมือนเดิมได้ไหม
คงไม่ได้หรอก เราไม่โอเคอะ
อืมเขาเสียใจอ่ะทีหลังเขาจะไม่นอกใจอีกนะเขาสัญญาเลย
เราคงกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้อะ เธอก็รู้ใช่ไหมว่าการนอกใจแฟนอะมันคือการทรยศต่อความรัก
Okay.
เราให้ใจกับเธอทั้งหมดอะแต่เธอกลับโยนมันทิ้ง เราหวังว่าสักวันหนึ่งอะเธอจะเข้าใจความรักมากกว่านี้นะ ลาก่อน โอเคครับผมก็จบกันแล้วนะครับสำหรับหนังสั้นตอนเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด ถ้าน้องชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปรับชมกันด้วยที่สำคัญใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่จากพี่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ